วันนี้ครับผมจะมาลองเติมน้ำมัน10 บาทเจ้าน้องมะม่วง นี่ทุกคนแล้วก็มา vs กับน้องมะนาวนะทุกคน ว่า2คันนี้นะผมน้ำมัน10 บาทคันไหนมันจะหมดก่อนกันนะ สวัสดีครับคนดูทุกคนกันด้วยอยู่กับผมทุกคน The สกายทุกคนในวันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนนะฮะ
แบบนี้
มาลองเติมน้ำมัน10 บาทกันนั่นเองทุกคนคือวันนี้ครับผมจะมาลองเติมน้ำมัน10 บาทเจ้าน้องมะม่วง นี่ทุกคนแล้วก็มา vs กับน้องมะนาวนะทุกคน
อืม
ว่า2คันนี้นะผมน้ำมัน10 บาทคันไหนมันจะหมดก่อนกันนะซึ่งผมได้เตรียมน้ำมัน10 บาทมาแล้วทุกคนนี่ เห็นชื่อไหมตะกล้องเขียนว่าอะไร
นะ อู้ชัดชัด
ชัดเจนเนาะนี่ก็คือเป็นน้ำมัน10 บาทนะทุกคนที่ผสม2ทีมาแล้วนะนี่คือคันนี้นะผมได้เอาน้ำมันออกแล้วนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอ่ะ ว่ามีน้ำมันหรือเปล่านะ น้ำมันคือเราออกหมดแล้วคือพูดง่ายๆก็เหมือนล้างคาบูแล้วนะ เอาไปขับให้หมดก่อนมันยังมีน้ำมันค้างอยู่ในคาบู เอ้ยหมดแล้วอ่ะทุกคนหมดแล้ว
อืม
อีดว่ะหมดแล้วอ่ะ ก็นี่แหละทุกคนน้องมะนาวโอ้น้องมะม่วงผมก็ไล่น้ำมันออกหมดละแต่ว่าน้องมะนาวยังมีอยู่ไหมตะกล้อง
มีอยู่
มีอยู่นะ
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไล่น้ำมันก่อน ไล่ออกให้หมดเลยอย่าให้มีอย่าให้เหลือมีในคาบูเลยเดี๋ยวเรามารู้กันว่า น้ำมัน10 บาท2คันเนี้ยคันไหนมันจะแบบประหยัดกว่ากันนะทุกคนนะ เดี๋ยวไล่น้ำมันคันนี้ก่อน โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็น้องมะนาวแล้วก็น้องมะม่วงน้ำมันหมดเกลี้ยงไปที่คาบูหมดเกลี้ยงแล้วนะทุกคนต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำมัน10 บาทกันนะทุกคนว่า มันจะวิ่งได้สักกี่กิโลนะทุกคนแต่กล้องคิดว่าวิ่งได้กี่กิโล
เยอะอยู่นะ
จากที่เราเคยขับมานะไม่รู้เหมือนกันดิ นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นน้ำมัน10 บาทที่เราได้เตรียมกันมาแล้วนะ อันไหนของน้องมะนาวนี่น้องมะนาวนะ แต่จริงมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่เขียนชื่อไว้ไงทุกคนเพราะว่า ถังน้ำมันมันเล็กนะมันใส่อาจจะใส่ไม่หมด เดี๋ยวเติมของน้องมะม่วงก่อนนะ นี่เลยทุกคนเติมน้ำมันเลยฮะเติมของน้องมะม่วงก่อนไม่รู้ว่า10 บาทนี่จะเต็มถังหรือเปล่า เต็มไหมตากล้อง เฮ้ยเต็มเต็มเต็ม โอเคทุกคน น้องมะม่วงนะหมดขวดเลยนะ10 บาทคือแบบเต็มถังเลยนะ นี่มาลองเติมน้ำมันน้องมะนาวดูนะ10 บาทจะเต็มถังหรือไม่ เต็มไหมตากล้องคิดว่า
ล้น
ล้นเลยเหรอ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวน้ำมันลงสายแล้ว เฮ้ยหรือพอดีวะ เฮ้ยพอดีเหรอ เฮ้ยพอดีเลยว่ะตากล้อง
เอา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยหายไปนิดหนึ่งทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยพอดีเลยว่ะ เฮ้ยน้ำมัน10 บาทพอดีเลย แต่ก่อนตอนเราเติมมันไม่พอดีนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็น้ำมัน10 บาทได้เติมใส่กับน้องมะนาวน้องมะม่วงเสร็จไปเรียบร้อยละตอนนี้น้ำมัน10 บาทก็อยู่ในนี้ละ แล้วก็อยู่ในน้องมะนาวก็มีละน้ำมัน10 บาทนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ทุกคนเราจะมาดูว่ามันจะวิ่งได้กี่กิโลมันถึงจะน้ำมันหมดนะกับด้วยน้ำมัน10 บาทนะทุกคนช่วงนี้ก็น้ำมันแพงด้วย <laughs> เดี๋ยวมาลองดูว่าเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เครื่องน่าจะเป็นเครื่องจักรยานโดยตรงนะผมก็ไม่รู้ชื่อนะทุกคนนี่ไอ้น้องมะนาวเนี่ย นั่นแหละนะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมจะเอา GPS นะทุกคนตากล้องดูหน่อย นี่ผมจะเอา GPS นะวัดแบบว่ามันจะมีบอกกิโลว่าเราขี่ไปได้จักกิโลแล้วนะขี่ไปได้ประมาณกี่กิโลแล้วมันจะมีบอกนะทุกคนเราจะเอา GPS เป็นหลักนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะเดี๋ยวจะให้ตากล้องขับแล้วก็น้องผมขับคันนี้นะทุกคนไป
Get to making with jive, boy, you shout. When it hits you, yes, indeed. Yes, you shout. When it hits you, yes, indeed. Yes, yes. When it hits you, yes, indeed. Yes, you shout. When
1, 2, 3, do it!
โอเคนะทุกคน ตอนนี้น้องมะนาวน้ำมันหมดแล้วนะครับผม ซึ่งนี่เลยทุกคน หมดแล้วนะมันเพิ่งดับเมื่อกี้เลยตากล้อง ดับไปเมื่อกี้เลย แต่ว่ามันยังมีคาอยู่ในสายนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ลงแล้วนะ มันไม่ลงเครื่องไง คือแบบแรงดันไม่มีละ ก็น้องมะนาวเรามาดูกันว่าวิ่งได้กี่กิโลนะ เดี๋ยวมาดูหน้าไมค์ตากล้อง นี่จับ GPS เท่าไหร่ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยได้นะน้ำมัน10 บาทน้องมะนาวขับไปได้ 11 กิโลจุด900 กว่าเมตร ตีไป 12 กิโลไป มันขาดแค่ประมาณ 10 กว่าเมตรอ่ะ มันก็2 12 กิโลนะทุกคน เฮ้ยน้องมะนาวน้ำมัน10 บาท
เฮ้ย
เฮ้ย 12 กิโลเลยนะ ถือว่าใช้ได้นะทุกคน มันเป็นเครื่องอันนี้ด้วยไง เออ แต่ว่าคันนี้ยังไม่หมดนะทุกคน น้องมะม่วงเนี่ยน้ำมันยังไม่หมด เครื่องตัดหญ้าประหยัดกว่านะ ซึ่งความเร็วที่เราใช้โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 30-40 GPS นะทุกคน ความเร็วที่ใช้นะ ก็คือไม่ได้แรงเลย ไม่ได้ซัดเต็มที่นะ จะมีบางซัดเต็มที่ก็มีบ้าง แต่ว่ามันน้อยอะทุกคน นี่เลยสรุปว่าน้องมะนาวนะ น้ำมัน 10 บาท 12 กิโลนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อน้องมะม่วงเลยดีกว่านะ ว่ามันจะได้สักกี่กิโล ตอนนี้ยังไม่หมดนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปต่อน้องมะม่วงเลย คันนี้หมดละ ไป โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ ขี่มาได้ไกลพอสมควรละซึ่งแบบว่าทุกคนครับ เฮ้ยบอกไม่ถูกเลยแต่ก็มาดู
อืม
กี่กิโลวะน่ะ เย้ทุกคน เราออกจากจุดน้องมะนาวมาประมาณ 12 13 14 15 16 5 กิโลทุกคนนะ เราอาจจุดน้องมะนาวเนี่ย ตอนที่มันหมดนะทุกคนนั่นแหละ แล้วก็คันนี้ยังไม่หมดนะครับผมยังมีอีกนะแต่ว่าคือแบบโอ้ได้แค่นี้ถือว่าไกลพอสมควรนะทุกคนกับน้ำมัน10 บาทนะได้ไหมตากล้อง
ได้สุดเลย
เฮ้ยคือแต่อันนี้คือยังไม่หมดนะทุกคนยังเหลืออีกนะแต่ว่ามันจะใกล้ถึงบ้านผมแล้วไงคือผมขับมาทางนี้โอ้โหนี่16 กิโลนะอันนี้ยังไปต่อได้ประมาณ น่าจะประมาณไม่3ก็4 กิโลนะทุกคนนะนี่น้ำมันมันเหลือนิดนิดนึงนะแต่ว่ามันยังไปต่อได้ทุกคนซึ่งความเร็วผมไม่ได้ใช้แรงเลยนะแต่กล้องขับอยู่ประมาณ โดยเฉลี่ยประมาณเนี่ยขับแรงสุดได้ไปแค่46เองเนี่ย
อืมเยอะ
ขับแรงสุดขับแรงเลยนะที่แบบซัดเต็มๆได้46นะถ้าขับโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ30กว่า GPS ประมาณนี้ทุกคนซึ่งไม่ได้ขับแรงเลยนะครับผม แต่ว่าน้องมะนาวก็12 กิโลด้วยน้ำมัน10 บาทหมดนะครับผมนะได้12 กิโลอะน้ำมัน10 บาทแต่ว่าคันนี้ โอ้โหผมกะดูนะ น่าจะมีประมาณ24 กิโลนะทุกคนเฮ้ยกับน้ำมัน10 บาทนะเนี่ยทุกคน โอ้โหแรงมากเฮ้ยมันไม่ได้แรงเนี่ยมันประหยัดน้ำมันอะ
อืม
ประหยัดแล้วแบบเราก็ไม่ได้ขับแรงไงครับเนื้อปกติเลยเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็มารู้นะว่าน้องมะนาวนี่เติมน้ำมัน10
ใช่
บาทได้12 กิโลนะครับผมแล้วก็คันนี้ยังไม่หมดนะยังเหลืออีกนะแต่ว่ากะคร่าวๆนะทุกคน20 กิโลบวกแน่นอนนะกับน้ำมัน10 บาทนะโอ้ซึ่งบอกเลยว่า เฮ้ยประหยัดนะ10 บาทเองนะทุกคนน้ำมัน10 บาทนะเฮ้ยได้ตั้ง20 กิโลนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแล้วก็ปรับไปที่ทั้งหมดกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม
อืม
Facebook ผมด้วย อยากให้เอาไปทำอะไรก็เมนกันมาได้นะทุกคนไปละ น้ำมัน10 บาทสุดยอดเลยน้องมะนาวก็ถือว่าใช้ได้นะไปละไป